นี่วันนี้จะทำเมนู ซุปมะเขือใส่ไข่ค่ะทุกคนนี่ไข่ก็ได้ที่แล้วมะเขือก็เริ่มจะได้ที่แล้วค่ะ เริ่มนิ่มแล้วค่ะทุกคนเอ้ย ต้มพริกต้มหอมกระเทียมใส่นี่เลยในเวลาเดียวกันในเวลาที่เร่งรีบค่ะทุกคน <laughs> หนูแหม่มจะพาทุกคนมาทำกับข้าวกินตอนเช้านะคะทุกคนเมนูกับข้าวของเราก็ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเมนูไข่นะคะทุกคนวันนี้หนูแหม่มจะมา ทำเมนูซุปมะเขือใส่ไข่ค่ะอันนี้มะเขือก็คือ ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคนดู <laughs> มันจะมองไม่ค่อยเห็นนะมัน มะเขือค่ะทุกคนมะเขืออ่อนๆเลยค่ะทุกคนนี่ หนูแหม่มจะมาตำน้ำพริกก่อนนะ ก็จะมีพริกมีหอมค่ะทุกคนเดี๋ยวขอใส่ก่อนนะทีละอย่างเพราะว่า มันจะได้น้ำมันจะได้ไม่กระเด็นใส่เรามากจนเกินไปนะหนูแหม่มก็จะ ตำ หอมกับพริก หอมแดงกับพริกก่อนเนาะ โอเคหลังจากนั้นแล้วก็ค่อยเอา ไข่ลงไปตำ ไม่ตำนะเบี้ยว <laughs> เพราะว่ามันมีน้ำอยู่ <laughs> มันจะมีน้ำอยู่มันจะสั่นสะเทือนหน่อยนะทุกคนต้อง ขออภัยด้วยนะ ป้องกันการกระเด็นกระดอน ใส่ผง นัวลงไปก่อนเลยค่ะ นี่เลย ก็จะได้ประมาณนี้ เห็นไหม ก็จะได้ประมาณนี้ทุลักทุเลหน่อยนะครัวมันแบบค่อนข้างที่จะ รกอ่ะนั่นแหละ จะแคบอ่ะ นี่เลย โขลกพริกโขลกหอมให้มันละเอียดก่อนให้มันได้ที่ก่อนอ่ะ ทุกคน เมนูกับข้าวของเราแบบ ถ้าจะเรียกว่าเป็นมังสวิรัติก็ได้นะเพราะว่าหนูแหม่มชอบกินแบบนี้อ่ะ ไม่ค่อยชอบกินเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่ เพราะว่า มันย่อยยากอ่ะ อันนี้เป็นเมนูอาหารแบบ กรีนสำหรับคนรักสุขภาพนะคะทุกคนทีนี้หนูแหม่มก็จะมาปอกไข่ใส่ ตำลงไปเลย ใส่ตำไข่ก่อนเพราะว่าไข่มันรู้สึกว่าเนื้อมันจะเด้งๆดึงๆเนาะมันจะแข็งกว่าเนื้อ มะเขือ เราใส่ลงไปเลย2 ลูกค่ะวันนี้ กิน2 คนก็ใช้2 ลูก มันจะได้แบบว่าไม่เห็นไข่มากจนเกินไปแต่ทุกคนรู้ไหมว่าเมนูเนี้ยเป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนรักสุขภาพเลยนะ เป็นเมนูยอดฮิตสำหรับคนรักสุขภาพ ไข่มันจะแบบ มันจะ กลิ้งไปกลิ้งมา <laughs> ไม่มีคนช่วยถ่ายต้องขออภัยนะมันจะมองไม่เห็นข้างบนอ่ะไม่เป็นไรหรอกเนาะ ทีนี้ก็ตำไข่ให้มันได้ที่ก่อนนะ ไม่ให้มันเห็น โครงเคงไอ โคโลเคเละ <laughs> ประมาณนั้นโคโลเคเละหูจักบ่ <laughs> โคโลเคเละโคโลเคเละเด้อ เริ่มที่จะ ไข่ขาวอ่ะมันค่อนข้างที่จะเด้งดึงอ่ะมันไม่ค่อยละเอียดเร็วเท่ากับไข่แดง ไข่แดงนี้บี้แป๊บเดียวก็ได้ที่แล้วค่ะทุกคน แต่ไม่เป็นไรไม่ใช่อุปสรรคของเรา ทีนี้หนุ่มหม่ำก็จะมาใส่มะเขือเทศไม่ใช่มะเขือเทศสิมะเขือเขาเรียกอะไรอ่ะ มะเขือคางกบ มะเขือไทยของเราทั่วไปเนี่ยค่ะ เอาไปต้มจนกว่าน้ำมันจะ หมดนะแล้วทีนี้มันก็จะออกไม่ไหม้หน่อยสักนิดนึงมันจะมีความหอมมากแต่ถ้าเราต้มแบบให้มันมีน้ำอยู่เลยอ่ะมันจะไม่ค่อยหอมค่ะทุกคนวิธีการทำซุปมะเขือที่อร่อยก็คือทำให้มันเหมือนกับว่าเราคั่ว แต่ว่าเราไม่ได้คั่วนะแต่เราต้มให้น้ำมันงวดลง น้ำมันแบบเหลือน้อยที่สุดอะค่ะทุกคน นี่ ได้ที่แล้วเนี่ยบี้แป๊บเดียวมันก็เนี่ยแล้วค่ะทุกคนดู บี้แป๊บเดียวก็ได้ที่แล้วค่ะทุกคน คือมันอ่อนมากแล้วมันก็ทำง่ายแล้วก็มันจะมีความหวานในตัวน้ำไอตัวมะเขือค่ะถ้ามันเป็นมะเขือที่อ่อนๆอ่ะเอามากินแบบมันจะกรอบแล้วก็มีความหวานในตัวแล้วก็อร่อยมากแต่วันนี้หนูแหม่มจะขอเป็นทำเป็นน้ำพริก นะซุปมะเขือนะ ซุปมะเขือใส่กับไข่2 ฟองนะ เป็นไข่เป็ดไข่ไก่ก็แล้วแต่ทุกคนสะดวกนะคะทุกคน เดี๋ยวขอชิมดูซิว่า ระหว่างที่เรา ใส่ผงนัวลงไปแล้วแต่ว่า ตรงนี้มันก็จะมี น้ำเกลืออยู่แล้วนะมันจะนัวอยู่แล้วนะทีเนี้ยเพราะว่าเวลามันงวดลงมันจะเกิดความเค็มและความนัวเพิ่มขึ้นนะแล้วเราจะชิมดูว่ามันได้ที่ไหมขอใช้มือก็แล้วกัน เราจะต้องเพิ่มน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปเลย เพื่อความกลมกล่อม แต่มันก็อร่อย คลุกเคล้าให้มันเข้ากันค่ะ มันก็จะหอมกลิ่นน้ำปลาขึ้นมาโชยจมูกเราเลย ทีนี้ เราก็จะใส่ข้าวคั่วค่ะ ใครเคยทำแล้วได้ใส่ข้าวคั่วไหม ใครทำซุปมะเขือแล้วใส่ข้าวคั่วไหมคะยกมือขึ้นสิใครทำหนูแหม่มนี่แหละทำ ใส่ไม่เยอะนะ ประมาณช้อนหนึ่งอะช้อนโต๊ะหนึ่งอะค่ะ เพื่อให้มันมีความหอมของกลิ่นข้าวคั่วด้วยนะคะทุกคน ข้าวคั่วนี้ถ้าคั่วเสร็จใหม่ๆแล้วมันมีความหอมมาก ได้ที่หรือยัง เดี๋ยวขอชิมรสอีกรอบนึงนะ มันก็จะสั่นๆหน่อยนะทุกคนก็อย่าว่ากันนะ เพราะว่ามันไม่มีมือกล้องเนาะ เพราะว่าเราทำงานคนเดียว ลูกชายยังไม่ออกจากที่นอน <laughs> เพราะว่าวันนี้วันหยุดเขาก็เลยแบบ อยากใช้เวลาพักผ่อนให้เต็มที่เนาะ แต่เขาตื่นแล้วล่ะ แต่เขาเล่นโทรศัพท์ เขาไม่มาช่วยเรา ขอชิม อร่อยเลย ทีนี้ก็จะใส่ ผักนะคะทุกคน อันนี้ล้างแล้ว น้ำมันยังไม่สะเด็ดเลย อันนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ ผักอะไรทุกคนรู้ไหม บางทีในสมองมันไปแล้วนะ แต่มันพูดออกมาไม่ได้ อันนี้เขาเรียกผักอะไรนะ ผักอะไรวะ จำไม่ได้ แต่มันมีกลิ่นหอมเฉพาะตัว ผักอะไรอะทุกคนดูสิ ผักอะไรอะจำไม่ได้อะจำชื่อไม่ได้ ดูดีๆ จะพูดก็พูดไม่ออก ที่เขาใส่พวก ลาบเทา พวก อะไรพวกเนี้ย มันชื่ออะไรเนาะจำชื่อไม่ได้เนี่ย นี่ ใบจะเป็นใบเรียวๆ ไม่เนียนนะ แต่มันหยาบๆ ผักอะไรอะ โอ๊ย คิดไม่ออกช่างมันเถอะ แล้วทีนี้ก็จะมาใส่ผักชี เพิ่มความหอม เดี๋ยวถ้าคิดออกจะบอกอีกที ตอนนี้สมองปื้อมากเลยอะ คือมันมีในหัว แต่มันไม่สามารถพูดออกมาได้ ทุกคนเคยเป็นไหม เลอะเทอะ ทีนี้ก็ คลุกเคล้า แค่นั้นหรอก ไม่ต้องตำให้มันนี่หรอก เดี๋ยวมันจะ ผักมันจะช้ำเอา ผักอะไรนะ ผักอะไรนะ เนี่ย ทำไมมัน ไม่ออกมาสักทีนะในปากเราเนี่ย ก็จะ ได้แล้ว ตักใส่ถ้วยเลย อู้ หอมมาก กินกับข้าวเหนียวต้วยนี่อร่อยสุดๆ ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้านะ เพราะว่า ใส่น้ำปลาไปแล้วไง น้ำปลาร้ามันก็จะทำให้นัวเพิ่มใช่ไหม แต่น้ำปลาเนี่ยมันก็นัวเหมือนกัน แต่บางที มันไม่มีก็ต้องไม่ได้ใส่นะ บอกตรงๆมันยังติดอยู่ในหัวอยู่เลยนะว่า มันคือผักอะไรอ่ะ มันติดออกอยู่ในหัวนะ แต่มันพูดออกมาไม่ได้ทุกคนดู มันจะ น่ากินแค่ไหน มันคือหอมมากค่ะทุกคนอดใจไม่ไหวแล้วนู่นมันจะไปกินข้าวแล้วนะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้า <laughs> บ๊ายบายแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย